ครับผม ต่อที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับหัวข้อที่ เก้าจุดสาม นะครับการรักษาดุลยภาพของร่างกายด้วยฮอร์โมนนะครับ ร่างกายของเรานะครับมีกลไกที่เรียกว่ากลไก feedback control นะครับก็คือกลไกในการควบคุมการ ควบคุมการป้องกันหรือควบคุมการหลั่งฮอร์โมนนั่นเองนะครับอลองดูรูปภาพในที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อ่า ตัวอย่างของกลไก feedback นะครับกลไกแบบ feedback ก็คือถ้า ถ้ามีฮอร์โมนหนึ่งเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับฮอร์โมนที่มีเยอะเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้อวัยวะเป้าหมายนะครับมีการ หยุดระงับยับยั้งในการหลั่งนะครับอย่างเช่นลองดู ภาพที่ เก้าขีดยี่สิบห้า นะครับอพอแคลเซียมในเลือดเนี่ยมีระดับที่ต่ำมากนะครับ ต่ำมากต่อมพาราไทรอยด์ก็จะ หลั่งก็จะมีการสร้างพาราทอร์โมน นะครับออกมาและพาราทอร์โมนก็จะ ไปเร่งการสลายตัวของแคลเซียมออกมาจากกระดูกนะครับแล้วก็มีการอาจจะมีการเร่งการดูดกลับของแคลเซียมบริเวณท่อหน่วยไตนะครับ หลังจากนั้นพอแคลเซียมสลายออกมาแล้วนะครับแล้วแคลเซียมเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ก็จะเป็นกลไก feedback ไปยัง พอแคลเซียมมากขึ้นแล้ว ก็จะเป็นกลไก feedback กลับไปยังต่อมพาราไทรอยด์ให้หยุดหลั่งพาราทอร์โมน นะครับ อพอพาราทอร์โมนหยุดหลั่งปุ๊บ ก็จะไม่มีการสลายแคลเซียมออกมาจากกระดูกอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าแคลเซียมต่ำอีกนะครับระดับแคลเซียมต่ำลงไปอีกก็จะมีการกระตุ้นต่อมพาราไทรอยด์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการควบคุมนะครับการควบคุมแบบป้อนกลับยับยั้งนะครับ negative feedback นะครับโดยฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจะมีผลไปยับยั้งอวัยวะ นะครับการหลั่งฮอร์โมนนั้นนะครับ อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราลองมาดูคำว่าการควบคุมการป้อนกลับแบบกระตุ้น นะครับ อ่าเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าฮอร์โมนออกซิโทซินนะครับเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเร่งการบีบตัวของกล้ามเนื้อมดลูกนะครับทำให้ทารกถูกดันออกมาแล้วก็ทำให้ปากมดลูกขยายตัวได้กว้างขึ้นนะครับเพราะยิ่ง ปากมดลูกขยายตัวกว้างขึ้นเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ ผลก็คือทำให้ออกซิโทซินหลั่งออกหลั่งออกมามากขึ้นเท่านั้นนะครับจนกระทั่งทารกทารกนั้นคลอดออกมานะครับ วิธีการคืออดูดูรูปที่หนึ่งนะครับ สมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากหนึ่งไปสองนะครับจากหนึ่งไปสองก็คือทารกเริ่ม ศีรษะทารกเริ่ม ดันนะครับปากมดลูกให้เปิดมากขึ้นนะครับพอปากมดลูกเปิดมากขึ้นก็จะส่งสัญญาณไปยังต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับให้มีการหลั่งออกซิโทซินนะครับ อ่าแล้วออกซิโทซินก็ หลั่งออกมายังปากมดลูกนะครับทำให้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือปากมดลูกขยาย ขยายกว้างมากขึ้นนั่นเองอันนี้คือกลไกเรียกว่า positive feedback นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรมากระตุ้นมัน มากระตุ้นมันนะครับมันกระตุ้นมันตอนเริ่มต้นนะครับมันก็จะส่งกระแสประสาท ไปกระตุ้นให้ตัวนั้นหลั่งออกมานะครับ แล้วก็จะช่วยในการ เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอันนี้คือกลไกของออกซิโทซินนะครับ